สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 3 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 ครับ ถึงหลังจากที่ ปิดยาวมานะครับ วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชา อันนี้เปิดทำงานราชการในมื้อนี้นะครับ ฝนก็ตกตะวัน ลิ้นมองมองละมองกะแห้งมองละมองกะคอย เอาเบิ่งเอาบางมองกะท่วมนะครับทาง หลายมองหลายบอนที่ท่วมนะครับ เอาสิมานำเรียนราคางัวสนามบันดอกไม้พี่น้องเบิ่ง นะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วบ่ได้มานะครับ ติดภารกิจ เอาครับ ชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง <coughs> สบายดีครับสบายดีครับสบายดีครับ ใช่ละเอาไปบุญงัวเจ้า เอาก้อนหมูละเฮา
สามตัวตัวหนึ่งลงรถบ่ได้
ใส่ เป็นอย่างมันบ่อยากลงวะ
มัน วิ่ง
กองจอง
สปีด100 เมตร <laughs>
แม่แยกลูกว่า
แยกลูกครับแม่ก็ท้องแล้ว
ท้อง
ท้องชาวบ้านนี่ล่ะ
เช่าจักเดือนแล้ว
3 เดือนครับ
อยากได้จักบาทบาทนี่
อยากได้17,500
ง่ายพ่อฟังอยู่ตัวหมื่นต่อรองได้อีกพ่อ
ต่อรองได้อีกแต่นี่ฮอด3
ค่า
โมงเช้า 9 นาฬิกา
เปิดไป 17,500 บาทครับเนี่ย
แม่น
ต่อรองได้ สูง130บวกสูสี104เนาะคือมันสิ 104พุ่นนี่
แม่น
รับประกันตำหนิเนาะอาไปบุญ
รับประกันครับ
โอ้หมื่นกว่าบาทได้ครับ
ไปเลย17,500ต่อรองได้
17,500ต่อรองได้นะครับนี่ รับประกันตำหนิพร้อม
แม่น
ดาหนาร่องหนาร่อง เอาไปมาติบ้างลุด15ได้บ่นี่ <laughs> ตัวนี้นะนี่
ตัวนี้22ครับ
เศร้าสอง
ต่อรองได้คือกัน
ต่อรองได้กันผสมไปนี่
ผสมแล้วครับ
โตให้หลอด
ผสมโตคือกัน
ผสมโตจะประมาณจักเดือน
สิบ่4 เดือนกว่า5 เดือนละ
นี่ยาวเลยครับ
เขาว่า
ยาวสูงสูสีกันล่ะครับสูสีกันล่ะกับแม่นั่น
แม่น
ประมาณสูสี104ยาว
สมงัวบันพักเพชรเจ้าเกาะ
ติดบวชเล็กหน่อยตัวนี้
ครับ แม่น
เปิดไป 22,000ครับ เอาให้เพิ่นเบิ่งเจ้าคักๆซะ แข้งขากัดดีเด้ครับ เล็บก็งาม เปิดไว้22,000ตัวนี้17,500ต่อรองได้
ตัวนี้เปิดไป 18,000
ผสมแล้วบ่เนี่ย
เนื้อครับ
ฮะหัวเนื้อ
ครับ
18,000
อันเนื้อ
การเนื้ออย่างเดียว สูง130บวกครับแม่น18,000 บาทต่อรองได้คือเก่า
ครับได้คือเก่า
โอ้บ่ยอมเลยเนาะ <laughs> งัวเนื้อครับ
ขายไปตามสถานการณ์ของมันแล้วช่วงนี้
โอ้ยมันตลาดอาเพิ่นเด้ยพอได้เล่มไปแล้วเฮา อันอยู่ทั้งรถบ่ลงบ่ได้เอาจักบาทนั่น
ลงบ่ได้ผมมาเสียว6,500
6,500ซื่อๆเนี่ย
16,500
ว้ายว้ายวุ่น
ต่อรองได้คือกัน
บ่ต้องต่อดอกดีว่าเอา60,000ซื่อๆเอ้ย6,000ซื่อๆ เตียนโดเตียนดงอยู่ปานนี้
เนี่ย
16,500ครับแม่น16,000ตอนนี้
ครับ
เมียสาว
ครับ
มันหังแคะอยู่ มันบ่ทะลึ่งมันบ่เคยขึ้นรถ
แม่น
เอาต่อรองได้ฝากเบอร์โทรอ่ะ
087
087
178
178
8764
8764อาไพบูลย์สุวรรณภูมิมันมันครับขอบคุณครับ อันอาเจ้างัวมาบ่นี่
บ่มานำกัน
มานำกันกับอาไพบูลย์บ่ สวัสดีครับพ่อลุงมาซื้อมาขายเดี๋ยวนี้
มาขายครับ
นี่แม่ลูกนี่บ่
นี่ละแม่ลูก
เนี่ยได้จักบาทครับนี่
อยาก31ครับ
31,000ลูกแม่ให้ลูกผู้
แม่
ลูกแม่31,000 บาท ลูกกับลูกแม่ สูง104ไปนอนนี่104แล้วล่ะ ประมาณ104นิดๆนี่แหละครับกัน เลียดก็ได้
รับประกันครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง แข้งขา ต่อรองได้อีก31,000เนี่ย
ได้อีก
มั่วจากไสพ่อลุง
ขอลงไปครับ
พระนมไพ เอาไผมักน้ำ ไผมักน้ำแม่นี่เงี้ยวๆเอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
090
090
920
920
4941
4941พ่อหยังครับ
ปอนู่น
ฮะ
ปอนู่น
พ่อนุ่น
ครับพนมไพร
พนมไพรรับส่งพระเจ้าโลพ่อลุง
ก็ตามสะดวกครับ
แล้วแต่ตกลงกันเอามันหมานครับขอบคุณครับ
แม่น ครับผม
สวัสดีเสียทั้งหลาย ไผลาเอามามื้อนี้ ตัวนั้นแม่นบ่ จักบาทละ
27ครับ
เนี่ย27ผสมไปนี่
ยังครับ
เครื่องดำ27,000 บาทสูง140บวก โค้งสร้างเงา สูง140บวกเปิดไป27,000 บาท ประกันตำหนิ ข้อไล่จังหน่อย ตัวนี้เดี๋ยว ฮะ
27ด้วยกัน
27คือกัน
ตัวนี้ซึ่งแล้ว เดือนหนึงนี่แหละ
โตให้หลอด
ซึ่งตัวครับ
โค้มโต สูง130บวกแล้วแม่เอาขาออกละเอาขาออกเอาขาออกเอาขาออกมันจะล้ม เอาขาออกแห้งพันในบ้านนี่ ไปเอาออกเออ ตัวนี้สูง130บวกครับ27,000เหมือนกันเครื่องดำ สีจัดจ้านแม่นี่ สีจัดจ้าน ซึ่งโค้มโต เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทร
090
090
2899
2899
688
688
ห้อยบนจตุครับ
ฮะ
ห้อยบนจตุ
ให้ผลจตุมันหมาดาได้ขอบคุณครับ อ้อมทางปีนี้มาผีพอดีละ ไทยเสียหำเจ้า สวัสดีครับ
นี่ครับแม่ลูก
แม่ลูกวะนี่ แม่ผสมอีกไป
พ่อไงนี่ครับ
จักเดือน
ถือว่า3-4 เดือนแล้วบ่
โตให้หลอด
โตครับ
รับประกันแล้วว่าทอง
พ่อแม่
ลูก
ไม่ลูกกินนมเนาะ
ฮะ
มันไม่ลูกมันกินนม
ลูกกันใหญ่เหลือตัวนี้จะได้เจ้าบาทเท่านี้
เดี๋ยว35,000ครับ
35,000แม่ลูกครับ35,000แม่ลูก35,000สีบัก เม็ดบักขาม กันแยกเด้
อยากแม่20,000ลูก15,000
แม่20,000ครับรับประกันทองเลยครับแม่สูง130บวก แม่20,000ลูก15,000ลูก15,000พ่อเบิ่งอยู่ต่อรองได้ทุกโต
ครับต่อรองเลยเอ้า สบาย
ตัวใดอีกอะ ถึงหน่อยบ่นี่
ว่าเมียครับ
ว่าเมียจะได้จักบาท
เมียนี่เปิดไป23
93ลูกไผนี่
โอ้โหเรื่องครับ
โอ้โหเปิดแต่23,000
รถสนเข้า ภาษีมัน นี่เนี่ย
ครับสีมันจัดจ้านแน่เนาะ ตัวขาวแม่นบ่ เมื่อแล้วบ่ ตัวนี้เท่าไหร่
23เห็น
23คือกัน เอองัวอาไพบุญมันสิบ่ได้ กินเนื้อซะบ่มื้อนี้เต้นดงเต้นดงกันทั้งรถ ร่อง130บวกครับ 23,000ติดโบสครับ ต่อรองได้ รับส่งจากโล
จักร้อยโลนี่
ฝากเบอร์โทร
061
061
223
223
9252
9252ห้อยหำ
ครับผม
อาจสามารถมันมาดา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช้กาวงัวเจ้า
สองตัวยกสุดเลย เดี๋ยวมา30,000ดอก รถตามไปจังหน่อยอยู่
เปิดตัวเปิดแม่ละ15,000
15,000
ก็ได้เหมือนมือ
เมียสาวสักสองตัวบ่
แม่นครับผม
15,000ครับต่อรองได้ สูง130ตัวนี้สีขาวตัวนี้สีนวลหมื่นตัวละ15,000ครับ ต่อรองได้อีก พากันไปซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องเลย มันต่อรองได้อีกดิเนี่ย เอาว่าสองตัวเตียมัน เอาไฟมักน้ำปากเบอร์โทร
08
08
333
333
754
754
03
03เสียตัน เมืองสวง มันหมานอา สวัสดีครับสวัสดีครับงัวไผนอนนี่ ฮะ ว้ายตัวหันคือว่าบอก คือบอกแล้ว ฮะ ขายแล้ว ฮะ บ่ต้องขายบ่ต้องขาย มันงามโพดบ่บ่อยากขายบ่
มันถึกไหม
ฮะ
มันถึกไหม19,000
โอ้ย19,000ก็ได้ขายตัวเราไว้ ผสมไปอ่านนี่
ยังครับแยกลูก
19,000ต่อรองได้อีกพุ่น
ครับ
สูง104แล้วดินี่
145
เท่าไดก่อนนี่
19,000
19,000โห
บ่แม่น 20,000เนี่ย19,000
เป็นตะ 19,000พี่น้อง ต่อรองได้อีก เนาะไผมักน้ำตัวนี้19,000นึงนี่ รับประกันตำนี้เพิ่นนำ ฝากเบอร์โทรอีกเขานี่มือต้องมือเก่านี่
090
090
2899
2899
688
688
ไปบนจตุครับ
ห้อยบนจตุมันมาลูก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก อันนี้คือคุณนาปะ เสียจ้อย ใส่ เท่าไร8,000บ่ ห่วยเพิ่นว่า8,000มันก็ไกลกันแต่
ยิงมันอยู่
ได้กันเดือนจักเดือนละอานี่ โตให้หลอด รับประกันแล้วบ่ สูง130บวก หมื่นตัวใดก็เอาใจ 15,500ต่อรองได้อีก ลงบาทเดียวบ่
ได้อยู่แต่ว่าหลาย
แม่นบ่ของเจ้าบ่นี่ เอามาตัวเดียวเลยเจ้า
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรเสียจ้อย
098
098
139
139
3098
3098
ครับผม
เสียจ้อย บัตรพัมใหญ่
ถูกต้องแล้ว
เอาพอลุง แม่ลูกสิพอลุง
บัวครับ
แม่ม่านเธอแม่ประมาณ
จากผมซื้อแล้วผมก็มาเลยนะครับ ซื้อมื้อคืนนี่แหละฝนตกตก
ขายเป็นตัวขายเป็นคุก
ขายเป็นโตก็ได้ครับตัวละ17
ตัวละ17,000ว้า
ขายไปรถ ขายเร็ว
ตัวละ17,000ครับนี่ตัวนี้ก็17,000แม่สาวหน่อยอันนี้แม่แยกลูกด้วย อันนี้สูง30อยู่นะ ตัวไหน เนี่ย ผสมรถติบ่ลูกนั่น โอ้ใบเกิดมัน สูง430ครับ อันนี้ประมาณ103
ตัวนี้เบิ่งคือนมไข่อยู่แต่ว่าผมบ่ได้
ครับ หมื่นตัวใดก่อน
17,000ครับตัวละ17,000
ตัวละ17,000เลือกเอาครับไผมักแม่นี่ก็ได้ไผมักแม่น้อยก็ได้ ต่อรองได้อีกเอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
062ครับ
062
595
595
3435ครับ
3435พ่อ
พ่อสุพรรณครับ
พ่อสุพรรณ
สุวรรณภูมินี่นะครับ
สุวรรณภูมิมันครับขอบคุณครับ มาลูกไส้มานี่ สวัสดีครับ แม่สาว ตัวละเท่าไหร่ลูกนี่
126จุด123
ตัวนี้26ตัวนี้23สูง104ไปจะว่านี่ดูสี26 23เครื่องดำ23,000ครับอัน รับประกันตำหนิให้เพิ่นนำ อันนี้26สูง130บวก อะไรแบบนี้ละ สูสี104แข้งขาก็ดีเง่า ตัวมูนี่ตีละ นี่ก็เมียสาวตัวมูนี่เท่าไหร่มูนี่
ตัวละ26,000
26,000ทั้งสองตัวเนี่ย
ครับ
มูนี่อ้างดีก็มามูนั่นอยู่แต่ว่าสีหัง ซาลงจังหน่อย แข้งขาใหญ่ดีเด้อครับ สูง130บวก แข้งขาใหญ่ดีอยู่นี่ ตัวละ26,000 บาท
แล้วก็พ่อ
มักตัวใดเลือกเอาครับ ตัวขาวแม่นบ่เสีย ตัวขาวเท่าไหร่ล่ะลูก
22,000ครับ
22,000ผสมไปนี่
เมื่อเสาร์
งัวสาว 22,000ตัวนี้สูง140บวก ติดโบสพร้อมนี่ครับแม่นี่ งัวสาวคือกัน ข่าวดีอยู่นี่ ติดโบส ขาวโบส เท่าไรก่อน
22,000
22,000ต่อรองได้อีกแม่นี่เลยล่ะนี่งามๆนี่ดิ
แม่นี่67,000ครับ
67,000ลูกไผ่
ลูกผู้ใดวะ ลูกแจ็คพอตครับลูกแจ็คพอต
โอ้ไทยไหมที่ เมืองไทยมัน
ลูกแจ็คพอต
ลูกแจ็คพอต100 ล้าน
แม่ท้องแล้ว
ท่องไผ่
5 เดือน
อเมริกา779
แม่ ลูกได้6 เดือน
รับประกันหมดแล้วบ่นี่
รับประกันไปทุกอย่างครับ
เปิดไปเท่าไรก็ว่ากันน่ะ
เปิดไว้67,000ครับ
โอ้ไม่ต้องไปเลี้ยงอยู่ตัวนี้
ก็สอบสอง ตรวจแล้วครับก็ตรวจก็ตรวจเอาเลย
เอา เดี๋ยวพอได้กลับมาเฮ็ดตะมัน เอาฝากเบอร์โทรซุมนี้วัด
093
093
336
336
7224
7224ห้อยหยังก่อ
ออดครับ
ห้อยออดจากปทุมรัฐมันมานั่นลูกเด้อเดี๋ยวพอได้กลับมาหาดอก เอาตะมันรถ อันนี้งัวไผนอนนี่ ไปพามาซื้องัวบ่ละ ได้ไป งัวไผนอนครับนี่ ลูกเที่ยงเอาจักบาทนี่ เอาจักบาท เอาจักบาทนี่ ท้องหรือบ่ท้อง
บ่ท้องครับ
บ่ท้องงัวเนื้อตัวนี้
งัวเนื้อครับ
18,500ครับ เป็นวัวเนื้อ 18,500เป็นวัวเนื้อนะครับ สูง130นี่ ใครมัก ฝากเบอร์โทรลุงเที่ยง5,000มักน้ำ
083
083
136
136
1598
1598
ครับ
ลุงเที่ยง สวัสดีครับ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  เดี๋ยวมาหาไม่ดอก เท่าไรเปิดไว้เท่าไรดอกครับนี่
สี่หาครับสี่หาครับ
45,000ผสมไปอ่ะ
ผสมแล้วครับผสมพันธุ์
ตัวเฮือหลอดตัวเฮือหลอด
ผสมหลอดครับที่ใบพร้อม
พ่อไหน
ที่เคหาเจ็ดเก่าครับ
PK 579สูงร้อยเท่าไร
ประมาณ100 ถึง105
สูสี105พุ่นละ ครับครับ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเปิดไว้47,000บ่
45,000ครับ45
45ล้น ล้นมาเฮ็ดเขา
เอาเฮ็ดซะหน่อย
45,000ครับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง โอ้สูงใหญ่ยาว ต่อรองหน่อยเนาะอ่านเนาะ
ครับ
งวดจากไส
จากบ้านทั้งตอนครับที่เกษตรเท่านี้ครับ
ต้องต้อน
ครับหอยมด
อยู่ต้อง ห้อยหมดเกษตร รับส่งจากโล
ก็ บ่ไกลเกินไปครับส่งได้อยู่แถวแถวร้อยเอ็ดเท่านี้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรหน่อย
086
086
147
147
5785ครับ
5785ครับมันหมานครับขอบคุณครับ สวัสดียัยเนา ใช้เหลาง่วยังมาละมื้อนี้
ได้งัวหน่อยมาหัวหน้า
ขายแล้วบ่
บ่
ขาย งัวน้อย
ว่าเราครูงามงามเอาไปเชียงเลย
จักบาทละอันเงี้ยเนานี่
เนี่ยเรา10 ขีดได้เลยนะ
10เท่าไหร่ โอ้ยแม่นั่น14แม่นั่น13บ่ อันนี้13,000ครับเนี่ย อันนี้14,000สูงสูสี103นี่120กว่า อันนี้13,000ครับอันนี้14,000ของพ่อเนา ฮะ ฝากจะไปใส่เราไปก็ขายบ่ได้
บ่ บ่ซื้อ
ซื้ออยู่เขาเพิ่นใครผมขาดทุนเงินเฮ็ดซื้อไปอย่าง <laughs> เอาไผมักนั่นเนาฝากเบอร์โทร
บอกนะ
96
096
098
098
6024
6024พ่อใหญ่เนาบ้านจีเหล็กซ้าย
ครับ
เกษตรวิสัย
ต้องถึงที
ทุก <laughs>
<laughs> อันนี้ก็
เมียลูกไผนอนนี่ นี่แหละครับคือบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิเฮา พี่น้องมาเปิดทุกวันพฤหัสบดีนะครับ อยู่ถนนสายสุวรรณภูมิเกษตรวิสัย ฮอดแยกเมืองสวงครับ พี่น้องก็ได้เห็นนะเห็นรถเห็นคนเห็นงัว คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไปซ้ำนี่ครับสบายดี